วู้ สวัสดีจ้าท่านผู้ชม มื้อนี้ลาสมัยหน่อย มากินอ่อมน้องวัวด้วยจ้า ว่าอีหล่าออกลูกอีกแล้วจ้ะโตปักไงล่ะ ได้น้องงามๆเลยจ้ะ เบิ้งไข่สาเนี่ยจ้ะ วูมีแต่ไข่งี้ ไปจะสะออนแน่เนาะมาฝากพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ ปาดปัดปัด หอมห่วยห่วยอ้อมใส่ผักดำมือเนี่ยไปซดน้ำพร้อมมันจะกัดกันดีดีจ้ะ ลมพัดวีวี ฝนก็สิตกจ้ะ ง้อไหลอย่าห่างก็จ้ะอีหล่าคงอยากกินคนนะจ้ะ ฝนสิตกห้ามจ้ะ อืม ของหายาก มากินน้ำกันเด้อจ้า อืม แซ่บเด้อจ้ะ ฝนไปตกที่บ้านอีหลาแล้วจ้ะ ของกินหายากอาหารพื้นบ้านเฮามันบ่ออกลูกก็บ่ได้กินจ้ะ หาซื้อกินก็แพงแพง อืมไข่สาข้ามละหน่วยออกแล้วจ้ะซื้อก็บ่ได้จ้ะต้องให้งัวออกออกก่อนเด้อจ้ะ ซื้อเพิ่นกินก็แพงหลาย อืม ยายก็ใส่ผักให้หน่อยเด้อจ้ะ <laughs> โอ้ยหนาว อืม เบิ่งกันจ้ะ อีหลาจะกินผักก่อนเด้อจ้ะอีหลามากินผักจ้ะ ขออภัยด้วยจ้ะ ของกินหายากจ้ะ ฮากกล้วยจ้ะ บ่มาเบิดก่อนเด้อจ้ะ ถ้าเบิดอีหล่าบ่ซื้อให้เด้อจ้ะ มื้อนี้อั่งเปาบ่มาจ้ะ อั่งเปาไปส่งพ่ออั่งเปาไปทำงานไกลๆเด้อจ้ะ หมูฮักกล้วยจ้า วู้ ตามจอกจ้ะกริ๊ง อย่าสมัยอิ่มเลยจ้ะแซ่บคักเลยจ้ะ อาหารพื้นบ้านของกินหายาก งัวออกลูกจังได้กินจ้ะ มื้อนี้แอนสมัยขอลาไปก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะขอบคุณใจที่เขามาเบิ่งอีหลาฝากติดตามอีหล่าสไมล์ในเด้อจ้ะบ๊ายบาย